สวัสดีค่ะทุกคนหลังจากที่เราส่งลูกกันเสร็จแล้วนะคะ วันนี้เรามี ภารกิจที่จะต้องทำเพราะว่า ไปถึงเราจะไปแวะตลาดที่แถวหน้าหมู่บ้านกันนะคะ เพราะ วงศธรติดใจกระเพราและก็ ไข่ดาวกุ้ง นี่เขาบอกว่าแพรวพราวไม่ได้ทำเอง ซื้อที่ตลาดมา เมื่อวานทำเองค่ะทุกคน แต่คุณยายพยอมช่วยตำพริก
ผมเห็นกับตาครับ
ช่วยตำพริก
ว่าเขาทำเองเพราะว่ามันนานอยู่ มันนานอ่ะ
คุณยายพยายามช่วยตำพริก ช่วยเตรียมของให้ เพราะว่าเราวิ่งวิ่งเข้าเข้าออกออกในระหว่างที่เขาไลฟ์สดใช่ไหมคะ แต่ทำเองทุกอย่างตอนที่ปรุงอะทำเองทุกขั้นตอน แต่หมายถึงว่าตอนที่เตรียมผักเตรียมพริกเตรียมกระเทียมอย่างเงี้ยคุณยายพยายามช่วยนะคะ เดี๋ยวเราวันนี้เราจะไปตลาดกันค่ะ แต่เนาะแม่ครัวแม่หยัง
ตัวมีกรอบมีตัวเนาะ
ตัน คืออยู่เดี๋ยวล่ะ
เธอไม่ไอ หัดทำกับข้าวให้เขากินบ้างหรอคะนะโอ้เอาเออเอาสิ
อืม
มาเสียให้กินซะดอก
เดี๋ยวจัดให้ตัว
ว่านี่เพิ่นแซ่บหลายตัวเพิ่นกินบ่ได้หลายยามมื้อแลงเพิ่นว่าบ่ค่อยกินข้าวแลงหลายน่ะนะ
เออ
บ้านนี้เพิ่นว่าวันนี้ทำให้กินอีกหน่อยได้ไหมว่าซั่น มีอาวุธได้เพราะว่าสาหัวเหรอ
อุปกรณ์ค่ะแม่บ่แม่นอาวุธ
เดี๋ยว
อุปกรณ์การแต่งตัวเข้าครัว
อันนั้นอันนี้ต้องซื้ออันนั้นไว้ซื้อหมวกอะไร
คือหมวกอันเชฟบอก
แม่นเดี๋ยวสั่งไว้ให้
เออโอ้ยเนาะ
สั่งแต่ผ้ากันเปื้อนมาซั่นเด้
โอเคค่ะ เดี๋ยวเตรียมของก่อนนะคะ ทุกคนเขาจริงทำจริงเพราะว่าพี่ก็ไปซื้ออันของนะจ้า นี่น่ะนี่น่ะ นี่น่ะ ซื้อมาไปแต่เฮ็ดแรงอีกนี่ นั่งมักใส่ตันซื้อใส่ตันมาเฮ็ดอีกยังมาแรงจะมีอ่ะ เมนูพิเศษอีก วันนี้จะทำกระเพราเครื่องในไก่
ของโปรดป้าแจ๋วนั่นนะ
แล้วนางก็อยากกิน ไอ้ ไข่ดาวกุ้งอีกที่จังหมู่บ้านมาซานที่ใจ ไข่ดาวกุ้งเพิ่นแซ่บหลาย
พวกหมู่บ้านนี่แม่ก็เอาใส่ตู้เย็นไว้เด้
จ้ะมือซื้อมาอีกแล้วกุ้งก็ได้ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะดูเป็นขั้นตอนไปนะคะ โอ้ยลืมถ่ายคลิปพี่น้องเอ้ยเป็นสีเลือดล่ะ <laughs> ยายมาบอกยายถ่ายให้เลย เพิ่ม
เดี๋ยวตั้ง
โอ้ใส่ยายถ่ายคลิปให้
โอ้ย
กะเพรา เครื่องในหมูสับ
หอม
เครื่องในไก่หมูสับนะคะ นี่ หอมค่ะ เพิ่มความมีสีสันนะคะ ให้กับ นี่ค่ะ
ของแท้
โอเค อ๋อก้อยมาชิมแม่ทำพอดีก้อย โอเคนะคะ มื้อนี้เป็นอันว่าเสร็จภารกิจไปส่งลูกไปตลาด แต่ขอโทษทีไปตลาดลืมถ่าย เพราะว่าเราแยกกันไปคนนี้ไปซื้อยา คนนี้ไปซื้อหมู เห็ดเป็ดไก่ ก็เลยไม่มีใครถ่ายคลิปให้นะคะ ก็มาถึงบ้านก็รีบๆทำเลยทุกคนค่ะ มื้อนี้ ผ่านค่ะ
สุดๆ